อันที่ อันนี้
เย่เย่เย่
เออโอเคว่า
เออจิ้มบาโทมาว่าเขาเขาสิเล่น
เอ๊ เอ๊ ไป เลขสี่เท่านั้น สิลงอีกไอ้บอกย้องว่าถ้าพออีเนยครับ ไป ยานมันเมื่อย พอได้เปลี่ยนมาพักข้าวนึงจะเขาใหม่สินะ นอนจักหน่อย เรียนมีแต่ตกเขาเรียนเฮาก็ต้องเรียนได้บาทมันสิเมื่อย เจ้าก็พร้อมไว้นำ แต่นี่จะเสียบ ใหม่ เปลี่ยนได้ตลอด เออเปลี่ยนได้ตลอด
แต่มือหนัก
โอ้ย ไม่ไม่เปลี่ยนตลอด
เปลี่ยนตลอด
แม่นมันบ่ไหวติล่ะเสียงใหม่ดอกมันบ่แม่นใหม่ดอกดังนะเออ แบดเบิด
กันเลย ไปเลย ไปเลยบ้านเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ็ด
ข้าวว่าบายอุ้ย มาแต่งมาข้าวว่าบายเรียกพ่อเอิญแล้ว
โอ้เลย เปิดเปิดไปบอด
ว่านั่นล่ะ ตอนนี้นี่เขาเตะแล้วแล้ว คู่ต่อไปจากผู้หญิงเขานี่ออกมา เขาเกินสองแล้วนี่ ฮะ เออเด็กหน่อยกำลังนำกันกำลังมา บอกเขาจะเดือดลงใส่อ่ะคือกัน
บอกว่าแล้วบอกว่าเขาตีง่ายดิเหรอ ได้
นี่ละเออเรื่องสิได้ลง เป็นยังไงล่ะ ลง เซตสองอ่ะละ เอ้ย
สิบห้าเก้า
เอ๊
มาบ่ล่ะมาบ่ล่ะ มา
เจิบ จ้า
สองได้แต้ม
ไปไป
ยอดนะยอด ยอดครับยอดหน้าใหม่